สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนการเปลี่ยน icon เมาส์นะครับโอเคนะครับอย่างแรกนะครับให้เรากดมาที่ Start ก่อนนะครับ โอเคแล้วกดไปที่ Control Panel นะครับ ถ้าบางคนไม่มีตรงนี้นะครับให้กดให้มาที่ My Com นะครับแล้วคลิกขวาที่ My Com และเลือกอันล่างสุดนะครับ Property อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับโอเคเป็นคุณสมบัตินะฮะ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วกดมาที่ Control Panel Home นะ โอเค อย่างแรกนะครับ ให้เราหารูปเมาส์นะครับ รูป icon เมาส์นะครับ อยู่นี่ไงครับ รูป icon เมาส์ เห็นชัดเจนไหมโอเคนะครับ กดคลิกเข้าไปที่รูป icon เมาส์นะครับ โอเคนะครับ แล้วเลือกมาที่แถบหนึ่งนะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การดูนะครับ ว่ามี icon เมาส์อะไรบ้างนะครับ คอมให้ icon เมาส์พวกนี้มานะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะมันไม่ต่างกันเลยนะฮะ ถ้าเกิดใครอยากมีเพิ่มนะฮะ สีสันสวยงามก็ต้องผมจะทิ้งเว็บโหลดเอาไว้นะ เว็บโหลด icon เมาส์เนี่ย นี่ไง เว็บ นะฮะ copy โอเคผมจะทิ้งเว็บโหลดเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ลองไปกดโหลดกันได้เลยนะฮะ อย่างแรกนะครับ ให้เราเลือก icon เมาส์ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็มี Candy ไอ้ลูกน้ำอุ้ย น่าใช้จังเลยนะ โอเคผม ถ้าอยากได้ไหนถูกใจก็กดคลิกไปที่ภาพที่ต้องการเลยนะฮะ ผมสมมติผมเลือกลูกน้ำนี่ คลิกเข้าไปนะ เน็ตผมอาจจะกากนิดนึงไม่รู้เป็นไรตอนเช้า ไม่ก็เน็ตล่ม ไม่ล่มเลย โอเคนะครับ คลิกเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ รอโหลดตรงนี้แป๊บนึง เน็ตมันกาก โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ดูนะว่ามันให้แบบเป็นแฟ้มไหมนะ โอเคนะครับกดไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะดาวน์โหลด คลิก here to survey นะฮะ กดเข้าไปนะฮะ ก็รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะฮะขึ้นแล้วนะครับ แล้วเราก็ เลือกสถานที่เลือก ที่จะเอาแฟ้มลงดาวน์โหลดเสร็จจะลงตรงไหนดีผมจะลงที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วกันนะง่ายๆดีจะได้ขี้เกียจเข้าไปหาในแฟ้มนะ ดาวน์โหลด เสร็จแล้ว นะครับ ต่อไปก็นี่ฮะ ต่อไปก็ทำการแตกไฟล์นะฮะ นี่ฮะ แตกไฟล์เข้าไป เดี๋ยวได้แฟ้มอย่างนี้มานะฮะ กดคลิกเข้าไป ก็จะมีรูปแบบเมาส์ให้เลือกมากมายนะครับสมมติเราอยากได้นะครับแป๊บ เนี่ย control เนี่ยโอเคกดไปที่ icon เมาส์นี่กดไปที่อีกแบบหนึ่งแล้วกดไปที่ browser นะฮะ กดไปที่ browser ตรงนี้นะฮะ กดกลับไปคลิกเข้าไปนะฮะ แล้วเลือกมาที่แฟ้มที่ผมเก็บไอ้รูปเมาส์ไว้อยู่ไหนวะแฟ้ม นี่เปล่านี่เปล่าเออใช่ใช่ใช่นะจะเลือกเมาส์ตามใจชอบเลยนะฮะ สมมติอยากได้อันนี้นะครับ กดเข้าไปนะฮะกลับไปคลิกปึ๊บนะฮะ แล้วกด Apply ไม่ก็โอเคนะ Apply นี่คือ save น่าใช่นะ ผมเอาโอเคดีกว่า ผมจะเปลี่ยนมาก่อนเป็นอย่างนี้นะฮะ สวยงามมาก ลูกน้ำนะ ลูกน้ำ โอเคครับ ส่วนไอ้คลิปโหลดเนี่ยครับ ผมจะเอาไว้ ผมไม่ใช่ <laughs> ไอ้เว็บเนี่ยผมจะเอาไว้ใต้คลิป YouTube ใต้คลิปผมนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับไว้พบกันในภายภาคคลิปหน้านะฮะ สวัสดี